คู่4664หาเงินได้หลายช่องทาง
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
คู่4664เนี่ยมีเสน่ห์ด้วยไหมมี
มี
โอ้ครบเครื่องอ่ะทั้งหาเงินทั้งมีเสน่ห์นะครับทั้งเข้ากับคนปรับตัวเข้ากับคนง่าย
อืม
นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับเป็นนักพูดก็ได้
อ่าใช่ใช่
เป็นนักลงมือปฏิบัติก็ได้ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บันะครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับขอต้อนรับทุก
บ
ครับผม
ท่านเข้าสู่
รายการ
ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชกับรายการเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์ซันนะครับผม
ครับ ครับผม
ซึ่งวันนี้ผมอาจารย์แบงค์อาจารย์ซันแล้วก็อาจารย์ดุ๊กวันนี้เราสามคนมาทำหน้าที่
ครับ
ครับ
ในการ
วิเคราะห์
วิเคราะห์ตัวเลขนะครับผมเหมือนกับทุก
ตัวเลข
EP ที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ
ใช่ซึ่งช่วงนี้เรายังเป็นช่วงในการวิเคราะห์ตัวเลขอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ดุ๊กอาจารย์ซัน
ถูกต้องครับ ถ้าพูดถึงดาวก็คือดาวพุธเลขสี่
ดาวพระพุธเลข4
สี่สูโอ้เลขที่
เป็นเลขที่สำคัญนะ
อืม
สำคัญมาก
การเจรจาการสื่อสารการพูดคุยการเขียนทุกอย่างเนี่ยคือพระพุทธ
ถูกต้องครับ อ่าฮะ นี่เนี่ยพระพุธเนี่ย
ใช่ครับซึ่งเราจะมาพูดถึงกันตั้งแต่ 40
40ถึง 49
จนถึง 49 นะครับผมเอาละครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ อ่าฮะ
Subscribe หรือว่ากดติดตามใต้ข้างล่างคลิปของเราด้วยละกันเนาะ
ครับ
ครับ
เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เอาเข้ากันเลย 40 ครับอาจารย์ซัน
40เนี่ยเป็นไงศูนย์อยู่กับเลขอะไรก็
มฤตยู
เอาอีกแล้ว
ไม่ค่อยดีทำลาย
ใช่
ไม่ค่อยดี
เรื่อง คือคนที่ได้เลข40นะครับในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยแบบที่ไม่ได้เลือกมาเองนะแบบตอนที่ไม่มีความรู้อะไรเงี้ยไม่ดูเบอร์สวยไม่มีเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม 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 อืม
เห็นว่าเอาจำได้ใช่ไหมเอาแค่จำได้ใช่ไหม
เข้ามาโดยบังเอิญไม่ได้สนใจเนี่ยนะครับเขาระบุไว้แล้วว่าคุณมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด
อ่า
คำพูดครับ
คำสัญญาการให้สัจจะ
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในอดีตภพอดีตชาติของคุณเนี่ยคุณอาจจะเคยให้สัจจะแล้วทำไม่ได้
อ่าฮะ
เสียเรื่องคำพูด
อ๋อ
ถูกต้องครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วคุณต้องไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำพูดอะไรต่างๆถวายไมโครโฟนถวายหนังสือให้พระ
อืม
ดินสออะไรก็ได้นะงาน
นะครับถว
อืม
สื่อสาร
ายเขาเรียกว่าอะไรนะกันเทศพระ
อ่ากันเทศ
สนับสนุนให้มีการกระจายเสียงเรื่องธรรมะเรื่องความรู้ให้เด็กนะครับให้เด็กได้เรียนหนังสือ
อืม
ครับ
นะครับอะไรต่างๆตรงนี้แล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรซะ
อ่า หรือ
นะครับ
ครับ
ซื้อหนังสืออย่างนี้ได้ไหมอาจารย์บริจาค
เพราะเลข
ได้ได้
หนังสือได้ไหม
4 เลข4เนี่ยคือ
ก็คือการสื่อสาร
อืม
เลข4คือกระดาษด้วย
อ่าฮะอ๋อ
เลข4คือหนังสือด้วย
อืมอืม
ครับ
นะครับเลข4คือ ปากคือคำพูดคือการเขียนด้วยนะครับเพราะนั้น4004เนี่ยนะครับจริงๆ
อืม อ่าฮะ อืม
เขาจะมีพรสวรรค์บางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นนะคนที่มีเลข 4004เนี่ยไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเขาจะทำอะไรบางอย่างที่คนปกติทำไม่ได้ได้
ยังไงเอ่ย อืม อืม
นะครับหรือมีพรสวรรค์เช่นการ คิดเรื่องใหม่ๆงานใหม่ๆจินตนาการใหม่ๆการทำเรื่องที่เฉพาะทางแตกต่าง
อืม ที่ ที่มันแตกต่างที่มันแตกต่างออกไป
ใช่นะครับ
อ่า
มีความคิดใหม่ๆที่ คนอื่นเนี่ยคิดไม่ถึงแล้วเขาคิดขึ้นมาได้
อืม อืม
นะครับอันนี้คือข้อดีนะแต่ข้อเสียคือบางสิ่งบางอย่างก็ดูเขาเก่งดูเขาฉลาดแต่บางสิ่งบางอย่างเขาลืมง่ายๆลืมกุญแจรถลืมกุญแจบ้าน
อ่า อืม อ่าเป็นคนขี้ลืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางทีคำพูดของเขาเนี่ยทำให้เขามีภัยถึงตัวตลอดเวลา
อ่าใช่
นะบางทีพูดไปเนี่ย
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วย
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองเดือดร้อน
อืม อ่าฮะ
นะครับโรคภัยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของระบบช่องปาก
ช่อง
อ่า
นะครับโรคภัยเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดโรคภัยเกี่ยวกับของคู่ในร่างกายปอด
อืม อ่า
อะไรพวกนี้ที่เป็นของคู่
อืม
นะครับต้องระมัดระวังเลยนะครับ
อ่าฮะ
นะครับแล้วยิ่งคนที่เกิดวันเสาร์
วันเสาร์
ใช่
ใช้ 40 เนี่ยยิ่งมีผลหนักกว่าคนอื่นเป็นพิเศษนะ
อ่า
ครับ
ครับเป็นกรรมย้ำกรรมเลย
อ่าฮะ
นะครับพลังงานจะยิ่งส่งพลังงานที่ไม่ดีเข้าหาคุณโดยเฉพาะเนี่ยมากกว่าคนคนอื่นที่ใช้เลข 40
อืม อ่า
ครับ
ยิ่ง 40 อยู่ตัวท้ายด้วยแล้วนะครับ
ก็ อืม โอ้โหยิ่งหนักเลย
นะครับ ยิ่งหนักเลยหรือว่า0อยู่ตำแหน่งตัวตนก็คือตำแหน่งที่7
อืม
4อยู่ในตำแหน่งตัวตนคือตำแหน่งที่7ยิ่งหนัก ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งแรกๆก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดภายในครอบครัว
อืม อ่า
เกี่ยวกับความรักนะครับ04ไปอยู่ในตำแหน่งที่083 นะแล้วก็มา04เนี่ยความรักคุณต้องระวังมีปัญหาเรื่องการพูดเรื่องการอะไรพูดจาไม่เข้าหูมีปัญหาเรื่องความรักมีความรักที่มีปัญหาเนี่ยตรงเนี้ยนะครับโอเคทีนี้เลขต่อไปครับ
อืม อืม ทะเลาะเบาะแว้ง อืม ครับ อ่า41ก็
สี่หนึ่ง
41 นี่เราพูดไปในไปแล้ว
41พูดไปแล้วไปดูใน EP ของ
12
ตั้งแต่ คู่อะไรนะ 10 ถึง 19
10 ถึง 19
ครับ
EP
นะ
ผม
12นะครับต่อไป
ต่อไปครับ
ก็
42
พูดไปแล้ว EP เท่าไหร่ครับอาจารย์ดุ๊ก
42 13
<coughs> 13ครับ
อ่า43
43พูดไปยังพูดไปแล้ว
43 พูดไปแล้ว EP 14
EP 14นะครับ
นะ
<laughs> ต่อไป
ก็ไปย้อนดูเอาเนาะ
ไปย้อนดูเอาครับ
ย้อนดู
ไปย้อนดูกัน
ไปย้อนดูเอาเลย
คือ
เราจะได้
ความหมายเหมือน
ใช่
เข้าใจด้วย
กัน ความ
อ่า
เราจะได้เข้าใจด้วย
หมายเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวมันจะพูดซ้ำ
แต่การวางตำแหน่งไม่เหมือนกันแล้วนะถ้าในชั้นระดับกลางขึ้นไปเนี่ยไม่เหมือนกันละ
อ่า อ่า
ครับผม
นะครับโอเค
ต่อไป43 44
สี่สี่
44
44
44นะเป็นเลขที่ไม่ได้เสีย
อืม
นะครับแต่ต้องดูความเหมาะสม
อ่าฮะ
44คือเสริมเรื่องคำพูดแต่เสริมเรื่องคำพูดที่คนที่ต้องใช้คำพูดเยอะจริงๆนะ
ใช่ ใช่
อืม
ไม่ใช่คำพูดที่เป็นหลักวิชาการไม่เหมาะนะเพราะคำพูดมันจะฟุ้ง44เนี่ยเหมาะกับการอะไร
เช่น อืม อ๋อ
รถตลาดอะรถที่ขับมาขับขายของ
การ อ่าฮะ อืม
แล้วประกาศไมโครโฟน ผักมาแล้วจ้าผักตอนเช้าๆอ่ะนะอย่างนั้นหรือว่า
อ่าอ๋อ หรือเป็น MC อย่างงี้ได้ไหมพวก MC
เป็น MC ที่ต้องพูดเยอะๆ MC เนี่ยได้แต่ต้องเป็น MC ที่ลักษณะขายของที่ไม่ได้มีของมีมูลค่าสูงเป็นขายของที่ของเล็กๆน้อยๆ
อืมขายของ อ่าฮะ
นะครับที่ต้องพูดเยอะๆกระตุ้นให้คนมาซื้อนะแต่ถ้าขายเพชรขายพลอยเนี่ยต้องเป็น
อืม
41 เพราะ1คือของมีค่า
อ๋อ
อ๋อครับผม
นะครับของเลอค่าของมีแสงของอะไรต่างๆนะ
อืม
อืม
ครับถ้าขายของสวยงามของผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเป็น
อืม อ่า
อืม
42ถ้าขายของเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะความสวยงามอาหารนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบันเทิงเรื่องการเงินต้องเป็น 46ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจ
อืม อืม 46 46 อืม
MLM แฟรนไชส์อะไรต่างๆต้องเป็น 47
อื ม
เนี่ยเป็นไงพูดให้
ชายสี่
ถ้าจะ
หมดเลย
ถ้าอาชีพสื่อสารมวลชนได้ไหมหรือ
สื่อสารมวลชน 44 ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นสื่อสารมวลชนที่ต้องพูดเยอะๆจริงๆ
สี่สี่ได้อ๋อ
44 คือต้องใช้คำพูดเยอะๆนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้
อืม คือ อ่า
44 จะทำให้เราพูดมากเกินไปพูดแล้วฟุ้งพูดแล้วบางทีเนี่ยบางคนหาว่าเราเพ้อเจ้อนะแต่ความคิดของเราคือเราสะสมความคิดสะสมอะไรมาก็คือพูดไปนะครับแต่บางครั้งพูดมากเกินไปคนอื่นรำคาญพูดมากเกินไปคำพูดไม่มีน้ำหนักนะแต่ถ้าใช้เหมาะสมใช้กับคนที่ต้องพูดเยอะเนี่ยจะเสริมพลังในการพูด
อืม อ่า อืม
ครับ
นะครับ
อืม
เสริมเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดโดยตรงเลยเลข
อ่า
44 นะครับ
อืม
ครับผม
โอเค
อ่ะ
ต่อไปสี่ห้า
สี่ห้า
อืม
45 เนี่ยเป็นคู่อะไรเป็นคู่นักปราชญ์
ครูนักปราชญ์
คู่นักปราชญ์
เป็นคู่ที่ดีมากๆนะครับเป็นคู่ที่ดีมากๆคู่หนึ่งเลยนะครับ
อืม ให้นึกถึงครูอะไรนะให้นึกถึงครูบาอาจารย์นักคิดนัก
ครูบาอาจารย์
คือเลข
พูด
5เลข5คือเลขแห่งบรมครูครูบาอาจารย์สิ่ง
อืม
สติ
ศักดิ์สิทธิ์คุณธรรมถูกไหม
อ่า
เลข4 คือเลขแห่งการสื่อสารการ
ต้อง การ
อืม
พูดการเขียน
เขียน การเจรจาต่างๆอย่างเงี้ย
นะครับ เพราะนั้น มันเหมาะกับอะไรเหมาะกับครูบาอาจารย์
อ่า
เหมาะกับนักวิชาการนักคิดนักวิเคราะห์นักพูดนะครับการทำให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือขึ้นมาก็ใช้เลขนี้ได้
นักคิดนักวิชาการ อืม นัก อืม นักเขียนด้วย
อืม
นักเขียนก็เหมาะ
อ่
ได้
นะครับ
า
หมดเลยเพราะว่าเลขคู่นี้คือว่าถือว่าเป็นเลขคู่ที่ว่าดีที่ดีเลขหนึ่ง
อืม
ดี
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 แล้วอันตรายน้อยนะครับ
มาก
อ่า
แทบจะไม่มีอันตรายเลยยกเว้นคนเกิดวันอังคาร
อ่าฮะ
กับคนเกิดวันพุธกลางคืน
อือหือ
นะ
ไม่ใช่คนเกิดวันอังคารคนเกิดวันเสาร์โทษทีครับไม่ใช่คนเกิดวันอังคารนะ
วันเสาร์
วันเสาร์
คนเกิดวันเสาร์เพราะว่าเลข4เป็นกาลากินีแล้ว
กาลกินี
ครับ
คนเกิดพุธกลางคืน
พุธกลางคืน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามี
นะครับ
EP ว่างๆเดี๋ยวเราจะมาขยายเรื่องพุธกลางคืนพุธกลางวันเพราะมันมี2ความเชื่อของโหราศาสตร์
อืม อืม
ที่เขาจะไม่แยกพุธกลางวันพุธกลางคืนกับ
ครับ
อืม
ที่แยกนะครับแต่จริงๆผมใช้ทั้ง2อย่างนะแต่ผมมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลว่าควรจะใช้แบบไหนนะตรงนั้นมันละเอียดอ่อนเราค่อยมา
อืม
ครับผม
ว่ากันเดี๋ยวจะหาว่าผมไปยึดติดพุธกลางคืนอย่างเดียวก็
อ่า
อืม
ไม่ใช่นะ เดี๋ยวมาว่ากันแต่นี้เป็นพื้นฐานผมจะพูด
เรา
อ่า
กว้างๆก่อน
ครับผม
นะครับอ่ะต่อ
ครับผม
นะฮะ
ไปครับ
ครับต่อไปสี่หกครับผม
สี่หก คู่ธาตุน้ำ
อืม
4664เนี่ยนะครับคนที่ได้เลขนี้มาโดยที่ไม่ได้เลือกโดยที่ไม่ได้วางเบอร์มาแสดงว่าคุณทำบุญมาหนักในอดีตนะครับ
อืม อืม อืม
คุณหมั่นทำบุญมาหลายชาติหลายภพเพราะคู่นี้คือคู่ธาตุคู่ธาตุหมายถึงความยั่งยืน
อ่าฮะ
แสดงว่าเป็นยังไงครับเสริมเรื่องอะไร คู่ธาตุเนี่ยเสริมเรื่องสมาธินะใครที่สมาธิสั้นเนี่ยนะครับเราใส่คู่ธาตุเข้าไปจะช่วยได้
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็เพิ่มแต่ถ้าเป็นธาตุคู่ธาตุของสุปเคราะห์เนี่ยมันยังขาดความหนักแน่นก็อาจจะต้องหาอะไรที่มันหนักแน่นเข้าไปเช่น1
อืม
4 6 5 อย่างเงี้ยนะครับอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ให้มันหนักแน่นขึ้นด้วยนะเพราะว่า ยังไงสุปเคราะห์คืออ่อนนุ่ม
อืม
นะมันยั่งยืนจริงแต่ว่ามันยังอ่อนนุ่มนะครับถ้าจะเสริมสมาธินะให้เด็กสมาธิสั้นอะไรต่างๆนี้ขยายให้พอละ
อืม อ่าฮะ
อ่ะคู่ 4 6 6 4 หาเงินได้หลายช่องทาง
อ่าถูกต้อง
ถูกต้องครับ
คู่ 4 6 6 4เนี่ยมีเสน่ห์ด้วยไหมมีโอ้ครบเครื่องอ่ะทั้งหาเงินทั้งมีเสน่ห์นะครับทั้งเข้ากับคนปรับตัวเข้ากับคนง่าย
มี อืม
นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักจิตวิทยาก็ได้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับเป็นนักพูดก็ได้
อ่าใช่ใช่
เป็นนักลงมือปฏิบัติก็ได้นะครับ
อือหือ
โรคภัยก็ไม่มีทีนี้อาจารย์แบงค์มีอะไรจะเสริมไหม
ก็จริงๆมีข้อเสียก็คือบางทีก็เป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสาร
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องเพราะสุปเคราะห์ไงอย่างที่ผมบอก
อืม <laughs> ใช่
มันก็มัน
มันอ่อนนะครับ
อ่า
อ่อนถูกประคองมันอ่อนก็คือ่มันอาจจะไปได้ง่ายอ่ะไหลตามน้ำอ่ะ
ใช
แล้วคนเกิดวันอาทิตย์ใช้ได้ไหมล่ะ
อืม
เอาไม่ได้
โอ้
ไม่ได้มันมีเลขกาลากินี
เลยเอาหกมาอีกแล้ว
เลขหก
เลขหก
เลขหกนั่นเอง
และเลข4 อะไรเป็นกาลากินีคนเกิดวันเสาร์
พุธ วันเสาร์
วันเสาร์
ทีนี้อันนี้เป็นพื้นฐานนะแต่พอชั้นสูงเนี่ยบางทีกาลากินีก็ใช้ได้
อ่า อืม
กาลากินีที่กลายเป็นมหาจักร จะลบล้างกาลากินีแล้วจะเพิ่มคุณของมหาจักรมากขึ้นไปอีกหรือว่าได้ตำแหน่งดีอะไรอันนั้นคือชั้นสูงแล้วไม่ใช่ว่าเฮ้ยกาลากินีใช้ไม่ได้อย่างเดียวเลยไม่ใช่มันต้องดูแต่ละคนอีกเพราะมันมีวันเดือนปีเกิดมันมีหลายอย่างนะครับ
อืม อ่า อืม
ครับ
แต่เนี้ยเราบอกแล้วว่าเรากำลังเรียนอนุบาลอยู่
อืม
เพราะนั้นเราผมถึงบอกเวลาสอนโหราศาสตร์ผมชอบสอนคนที่ไม่เป็นมาเลยอ่ะ
โอ้ดีมากเลยเขาจะ
อ่าฮะ
สมองโล่งเหมือนน้ำเหมือนแก้ว
ได้ว่า
อืม
ที่โล่งอ่ะ
เหมือนเขาได้รับความ
อืม
รู้ความเห็นความ
อ่
ใช่
แตกต่างกับคนที่เคยเรียนมาบางทีว่า
า
เรียนมาแล้วผิดผิดถูกถูกหรือเข้าใจไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม อืม
ครับผม
นะครับใช้การท่องจำมาเนี่ยบางทีมันติดขัดอยู่ในหัวแล้วพอเราถ่ายทอดแล้วเนี่ยเขาจะรับไปแล้วใช้ไม่ได้ออกมาเต็มประสิทธิภาพนะครับโอเค
อ่า ครับต่อไป
ต่อไปครับ
คู่สี่เจ็ดอืม
สี่เจ็ด
4774หลายคนบอกไม่ดีแต่จริงๆในทางโบราณเนี่ยถือว่าเป็นคู่ใหญ่คู่หนึ่งคือคู่สมพล
อ่าฮะ อืม อือหือ
เลข4คือเลขแห่งคำพูดถูกไหม
อือหือ
ถูกต้อง
คือเลขแห่งการสื่อสารนะเลข7จุดอ่อนเขาคืออะไรเขาพูดเก่งไหม
ใช่
ไม่เก่ง
ถ้า 7 แท้ๆนะ7แท้ๆพูดไม่
ไม่เก่ง
เจ็ด
เก่งนะ
อ่าใช่
นะครับเพราะนั้นแล้วเลข4เขาอดทนอะไรได้นานไหมไม่ได้นานแต่7อดทนได้นานไหม7 แข็งแกร่งไหม
ไม่ได้นาน นาน แข็งแกร่ง
พระพุธเล็กไหมเล็กดวงนิดเดียว7ใหญ่ไหมใหญ่เห็นไหมครับมันมีสิ่งที่มาทดแทนซึ่งกันและกันนะครับ
เล็ก ใหญ่ อืม อือหือ
อันเนี้ยวาจาเป็นวาจาที่หนักแน่นวาจาที่เชื่อดเฉือนนะครับเหมาะกับธุรกิจระยะยาวเหมาะกับการพูดเกี่ยวกับธุรกิจ
หนักแน่น อ่า
MLM ธุรกิจแฟรนไชส์นะครับพูดชักจูงคน
อืม
คน
นะครับให้คอยตามได้ดี
ให้คอยตามเข้ามาได้
ครับ
แล้วก็พูดฉีดแทงเข้าไปทะลุถึงหัวใจเขาเลย 4774เนี่ย
อืม เป็นทนายความได้ไหมอันนี้
เป็นทนายความก็ได้ด้วยแต่เป็นทนายความ
ได้เหมือนกัน
สไตล์ที่อาจจะยืดเยื้อหน่อยต้องไล่อารัมภบทหน่อยเพราะ7 คือความ
อ๋อ อ๋อ
เพราะเจ็ด
ยืดเยื้อ
ใช่
นะครับแต่บางทีพูดเนี่ยต้องเกริ่นคนที่มี 4774เนี่ยพูดอาจจะต้องมี
แต่ว่า อืม เพราะจะ
คือ
เกริ่นมีลำดับมีขั้นตอนมานะครับแล้วก็
อืม
อืม
พูดเข้าไปแต่ว่าจะพูดแล้วเข้าใจแต่บางคนก็จะไม่ชอบหรือแล้ว
อืม
คุณดูดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอาจารย์แบงค์อาจารย์ดุ๊กครับ
อือฮึ ครับ
ครับผม
เลข4เป็นอะไรกับเลข7เป็นกาลากินีของเลข 7ถูกไหม
อืม อะฮะ ถูกต้อง
ถูกต้อง
เห็นไหมเพราะบางทีเนี่ย เลขที่เป็นกาลากินีเช่นคู่สมพลเนี่ยเลข1กับเลข6เนี่ย6ก็เป็นกาลากินีเห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีดีมีร้ายในตัวมีแข็งมีอ่อนในตัวเลขที่เป็นคู่สมพลนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อะฮะ
คู่นี้ถ้าใช้ถูกมีคุณอนันต์
อืม
ถ้าใช้ผิดก็มีโทษได้เช่นกันแต่ถามว่าดีหรือร้ายผมบอกเลยว่าเป็นเลขที่ดี
อืม อืม
โอเค
ครับผมอะ
ครับผม
แต่
ครับ
คนเกิดวันพฤหัสใช้แล้วเสียนะ
อืม อาเสีย
เพราะว่า7 เป็น
เพราะเจ็ดเป็นกาลกินี
กาลากินี
อ
ของวันพฤหัสื
ม
ส่วน4เนี่ยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ต้องพูดกันแล้วนะ
วันเสาร์อะฮะ
ครับผม
เราเข้าใจกันตั้งแต่ต้นแล้วนะจะได้ไม่ต้อง
อ่า
เยอะนะครับ
อาต่อไป48
โอเค 4884 ตาม นิทานโหราศาสตร์ของโบราณเนี่ยเขาบอกว่าพระพุทธ
อืม
ไปยืมเงิน
ไปยืมเงินพระราหู
ยืมเงินพระราหูพระราหูคือลาภะของโลกคือผู้ร่ำรวยนะพระราหู
อา
คือผมให้คำจำกัดความแบบสไตล์ของผมอย่างนี้นะผมคิดของผมเองว่าพระราหูมี2หน้าที่ในจักรวาล
อืม อืม ยังไงเอ่ย
หน้าที่ที่1คือที่เรากลัวกันคือมีหน้าที่เปิดประตู
เปิด
เปิดประตูกรรม
กรรม
เปิด
เปิดประตูกรรมให้เจ้าท่านไม่ได้ทำร้ายแล้วนะท่านมีหน้าที่ว่าถึงวาระแล้วที่เจ้ากรรมนายเวรจะออกไปทวงหนี้กรรม
อืม อะฮะ อืม อา
กับดวงชะตาเนี้ยได้นะถึงเวลาปิดท่านก็ดึงกลับเฮ้ยคุณหมดแล้วนะคุณหมดเวลาทวงแล้วนะอันนี้ไม่ใช่เวลาของเขาแล้วเป็นเวลาเสวยบุญเขาแล้วนี่คือหน้าที่ที่1ของพระราหู
อืม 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 อะฮะ
ครับผม
หน้าที่ที่2คือพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
เจ้าแห่งความร่ำรวย
อืม อา
ใช่เพราะว่าพญานาคเนี่ยรวยไหม
รวย
รวย
พระราหูครึ่งล่างก็เป็นพญานาค
อา
ถูกต้องครับ
แล้วพระราหูยังเฝ้าจักรวาลดัน
ใช่
ทางด้านทิศของลาภะคือการเงินเงินก้อนใหญ่ลาภนะครับสมบัติอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมพระราหูทรงทรัพย์พระราหูอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมร่ำรวยแล้วแถมได้ดื่มน้ำอมฤตด้วยทีเนี้ยพระพุทธเจรจาเก่งที่สุดในจักรวาล
อืม อือฮึ อืม ถูก
อืม
เป็นนักการทูตของจักรวาลเราอะนะครับเป็นนักการทูตนักการเจรจานักการโน้มน้าว
ต้อง อะฮะ อืม
พระราหูฟังและเคลิบเคลิ้มให้ยืมเงิน
อะฮะ
ถึงเวลาคืนไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่คืน
ไม่คืน
<laughs> เพราะฉะนั้นพระราหูกับ
<laughs> ต้องมา
อา
พระพุทธจึงเป็นคู่ศัตรูกัน
ต้องมานั่งตามทวงหนี้กันอยู่ตลอดอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น4884เนี่ยนะครับเป็นคู่ศัตรูใหญ่นะครับ
อืม
คู่นี้นะครับมีภัยในเรื่องคำพูด
อา
พูดแล้วต้องระวังทำไม่ได้บางคนเนี่ยใช้4884มาตั้งแต่เกิดนะหรือว่าใช้มาแบบไม่ได้จัดวางเบอร์นะจะเป็นแต่ถ้าจัดวางเบอร์นั่นนักพยากรณ์นักออกแบบวางผิดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าคุณใช้โดยบังเอิญมาคือได้มาโดยบังเอิญได้มาแบบยังไม่เชื่อเรื่องเลขโทรศัพท์อะไรต่างๆคุณจะเป็นบางคนชอบ
อืม อา อืม อืม
ท้าทายด้วยซ้ำท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะบางคนท้าทายอุ้ยจริงหรือเปล่าเก่งจริงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้
อืม อ๋อ อืม
อ่านะ
อือฮึ
แต่ข้อดีของ4884คือคำพูดเขาเนี่ยพลิกแพลงแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดเก่ง
อา
พลิกแพลงเก่งเอาตัวรอด
แต่ว่า 4884ถ้าคุณเจอคนที่มี4884คุณต้องระวังนะจับให้ได้ไล่ให้ทันเขานะแต่ถ้าเขาเป็น4884เองเนี่ยคุณเป็น4884คุณรู้ทันคน
อืม อะฮะ <chuckles>
ทันเขาอ่ะ
อืม
รู้ทันเขานะแต่ว่า
เห็น
ระวังจะเก็บความลับไม่อยู่นะบางทีจะพูดแบบว่าอาจารย์ดุ๊กอยากรู้ไหมล่ะเรื่องของอาจารย์แบงค์เนี่ย
อาเอา <chuckles>
เมื่อคืนไปทำอะไรมา
เอาแล้วเอาแล้ว <chuckles>
เนี่ยเห็นไหมจะเป็นคำพูดลักษณะนี้ 4884นะครับ
อืม อา
ใช้คำพูดฆ่าคนก็ได้หลอกให้
เหมือน
อือฮึ
คนฆ่าตัวตายก็ได้
เหมือนหลอกอ่ะเหมือนหลอก
อืม อืม
ใช่
เห็นหน้าซื่อๆเนี่ยร้ายลึกนะ
อ
ใช่เพราะนั้น
ืม
อ่า
เรื่องของช่องปากมีปัญหาเรื่องของ
อืม อะฮะ
อีกสถิติหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะแล้วถ้าเกิดเลข4กับเลข8ไม่ดีในดวงชะตาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องเกี่ยวกับเรื่องไข้ทับฤดูมีปัญหา
อืม อ
ครับ
ขากรรไกรืมีปัญหาปากอะไรต่างๆนะครับ
ม อา
พวกนี้นะครับมีอะไรเสริมครับอาจารย์แบงค์
อืมก็ประมาณนี้ครับผม
คำพูดก็อาจจะพูดเร็วบางทีหลุดปากหลุดนู่นหลุดนี่ออกมานะครับ
คำพูด อืม ใช่ๆ
นะครับ
ต่อไปเลยไหม
แล้วก็บางทีระวังเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินด้วยนะ
อ๋อเรื่องหนี้สินใช่
ระวังเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
เพราะ <chuckles> พอพุธไปยืมตังค์ไม่คืน
ไม่ยอม
ระวังจะมีปัญหานะครับคดีความฟ้องร้องหรือไปค้ำประกันให้ใครหรืออะไรก็ตามนะต้องระวังไว้บัตรโดยเฉพาะบัตรเครดิตบัตร ATM บัตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะ4คือกระดาษคือบัตรนะ
<chuckles> อา อืม อืม อื ม อืม
โอเคต่อไปครับ
ครับผมต่อไป49
49 บางคนบอกไม่ดีแต่ผมว่าถ้าใช้ถูกเนี่ยโคตรดีแล้วผมบอกเลยว่า49เนี่ยถ้าดีกับไม่ดีมากกว่ากันผมให้ความดีมากกว่ากันเพราะ4คือสุภเคราะห์นะ4คือการเจรจาการสื่อสารเลข9เข้ามาเนี่ยนะครับเลข 9เหมือนแสงสปอตไลท์ฉายไฟ
อืม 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 อะฮะ
ให้แต่ละดวงนะครับไป
ครับผม
อืม
กระตุ้นเลข9เหมือนการกระตุ้นนะครับใส่ฮอร์โมนเติมหัวเชื้อ
อือฮึ อืม
นะครับ ทีเนี้ยเลข4ติดกับ9แล้วเลขอะไรติดกับ4เท่านั้นเองแล้วเลขอะไรติดกับ
อืม
อืม
9ตรงนั้นนะครับเพราะนั้นเลข4994วาจาศักดิ์สิทธิ์ทำเกี่ยวกั่บโซเชียลมีเดียทำเกี่ยวกับขายของโบราณได้
อือฮึ ใช อืม อา
ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
นะครับ เพราะนั้นหมอดูนักพยากรณ์นะครับอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับอาจารย์แบงค์เสริมหน่อย
อืม ก็ประมาณก็นั่นแหละครับเกี่ยวกับสังคมโซเชียลออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมาะนะครับบางทีก็
ครับ
เรื่องของจิตสัมผัสญาณสัมผัสเหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับเหมาะ
ถูกต้องข้อนี้บางทีสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้
อืม อืม
นะครับบางทีเนี่ยถ้าต้องการติดต่อสื่อสารบางคนเห็นผี
อืม
บางคนติดต่อสื่อสารกับองค์เทพเทวดาได้นะครับก็คือตรงนี้นะครับยิ่งใช้มาแบบไม่ได้วางเบอร์ใช้มาแบบไม่ได้ออกแบบเบอร์ใช้มาอยู่ๆได้มาเนี่ยแสดงว่าของเก่าคุณมี
อา อา อืม อืม อ
เนาะ
นะคืรับ
ม
เหมือนเขาที่จูงหรือชักชูงจูงมาทางเนี้ยนะ
อืม
ครับ
โดยที่ว่าเราไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ย
ใช่โอเคก็
ครับ
EP นี้น่าจะประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้นิดนึงขำๆ
ครับ
<chuckles> 49เกี่ยวกับสื่อวิญญาณแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ออก กี่ยวกับงานทีวีอะไรก็ได้
ใช่เทคโนโลยีไปเลย
อืม
คือใหม่ไปเลยหรือเกี่ยวกับเรื่องงมงายไปเลยก็ได้คือมันสุดโต่งนะ
อ่า นี่จะแซวจะ คือจะแซวอาจารย์ปางอาจารย์ให้อาจารย์ปางทำช่องผี
ก็ว่าจะทำนะครับว่าไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะมีในอนาคตนะครับถ้าใครชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับแต่เราจะไม่เข้าไปลบหลู่นะ
ไม่อัน อ่า เอาจะมีอ่ะ <laughs> อ่า
เราจะเข้าไปดูแล้วก็ไปทำบุญให้เขาจะ
ช่วย
อืม
เป็นไอเดียไปช่วย
ถือว่าไปช่วย
อ่า
เราจะไม่ไปลบหลู่ไม่ไปท้าทายแต่เราก็จะไปดูตรงนั้นนะแล้วก็อาจจะผมอาจจะพาลูกศิษย์ที่ฝึกวิชามโนยิทธิ
อืมฮึ อ่า
หรือลูกศิษย์ที่เปิดตาที่3ฝึกทิพยจักษุญาณนะครับไป
ครับ
อืม
ฝึกตรงนั้นเสร็จแล้วเราจะแผ่เมตตาให้เขาเราจะทำบุญให้เขาเราจะปลดปล่อยเขานะครับตรงนั้นเราจะไปแนวนั้นมากกว่าแต่ก็ไปดูกันละกันนะแต่เป็นอนาคตนะครับถ้าใครชอบก็ออกความเห็นมานะครับ
อืม อ่า อ่า อนาคต อ่าได้ครับ
แต่เราจะไม่ไปลบหลู่เด็ดขาดนะครับนะ
อ่าครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเลข4ดาวพระพุธ
ครับผมดาวพุธ
อ่านะครับก็นะครับยังไงก็ดูแล้วนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามใต้ข้างล่างคลิปเราด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมจะมาให้ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับทุกๆท่านในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้ในการที่เดินทางมาเรียนโหราศาสตร์ในการที่ท่านอยากจะรู้ดวงชะตาชีวิตต้องไปให้นักพยากรณ์ให้หมอดูให้โหรพยากรณ์ดวงชะตาให้ท่านบางครั้งบางคนบอกโอ้ทางโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดอยากจะเจอหน้าเจอตัวมันหาโอกาสยากในช่วงเวลาโควิดแบบนี้บางคนต้อง work from home เพราะนั้นผมจึงคิดออกมากับทีมงานว่าเราจะเปิดคลาสออนไลน์ให้ท่านเรียนได้ทุกที่เรียนทางโทรศัพท์มือถือเรียนทางคอมพิวเตอร์อยากจะเรียนตอนไหนเรียนซ้ำจำไม่ได้กลับมาเรียนได้อีกเป็นคลาสออนไลน์โดยเรามีทีมงานมืออาชีพในการจัดคลาสนี้ขึ้นมาใครที่อยากจะเรียนรู้ดวงชะตาของตัวเองดูดวงตัวเองได้ตลอดเวลาดูดวงคนรอบข้างเสริมในเรื่องของการแก้ไขดวงชะตาการทำบุญกุศลแบบง่ายๆเพราะนั้นคลาสนี้หลายๆท่านเนี่ยรอคอยอยู่ด้วยหลายๆท่านบอกว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะทำสักทีหลายๆท่านบอกว่ารอมานานมากแล้วนี่แหละครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดคลาสออนไลน์ให้ทุกท่านได้สามารถพยากรณ์ดวงชะตาตัวเองพยากรณ์ดวงชะตาผู้อื่นพยากรณ์ดวงชะตาธุรกิจของท่านวาง business planning วาง marketing plan ให้กับ product ให้กับสินค้าให้กับบริษัทรวมทั้งการวิเคราะห์จำแนกเลือกคนเข้าทำงานบริษัทร่วมหุ้นหรือการดูดวงให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือแม้กระทั่งท่านจะพัฒนานำไปเป็นอาชีพก็สามารถทำได้เลยนะครับในคลาสนี้เป็นคลาสโหราศาสตร์ไทยภาคราศีจักรภาคพื้นฐานแต่เป็นโหราศาสตร์ไทยประยุกต์หลังจากคลาสนี้แล้วเราก็จะค่อยๆทำ step ทำบันไดขึ้นไปเป็นภาคระดับกลางเป็นภาคชั้นสูงต่อไปเรื่อยๆขอให้ทุกท่านที่รอคอยอยู่หรือทุกท่านที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์และไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรคลาสนี้เป็นคลาสที่เหมาะสมมากนะครับหลังจากท่านได้เรียนในคลาสนี้แล้วเราจะมี กลุ่มไลน์ให้ท่านสอบถามในเรื่องของเนื้อหาที่ไม่เข้าใจเราจะมีผู้ชำนาญการหรือผู้ช่วยผมเนี่ยแหละในการตอบคำถามให้ท่านหลังการเรียนด้วยขอให้ทุกท่านนะครับมาร่วมเรียนมาร่วมศึกษาโหราศาสตร์ในยุคใหม่กับผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชด้วยกันนะครับสำหรับหลายท่านที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเรียนผมเข้าใจครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดช่วงอะไรก็ตามจริงๆแล้วนี่มันมีการกำหนดกติกาการเรียนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมามากมายนะครับผมก็คุยกับทีมงานเรียบร้อยแล้วเพิ่งคุยกันสดๆเมื่อกี้นี้เลยราคาปกติลองถามศิษย์เก่าผมได้เลยก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยอยู่ในราคา 4,500 บาทนะครับท่านจะได้เรียนจุใจเต็มที่ดูแล้วดูอีกได้เลยแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้จริงๆแล้วผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้เรียนกันเยอะๆเพราะนั้นในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้ผมจึงมีราคาพิเศษให้กับท่านในราคา 2,999 บาทท่านสามารถลงทะเบียนเรียนแล้วสามารถเรียนรู้ทุกอย่างภายในคลิปนี้ได้เลยท่านอยากจะพยากรณ์ดวงชะตาประเทศชาติอยากจะพยากรณ์ดวงชะตาตัวเองอยากจะรู้การประกอบธุรกิจอะไรต่างๆไม่ใช่แค่ท่านดูคลิปแล้วจบเราจะมีการมาพูดคุยกันเราจะมีการดึงเข้ารายกลุ่มรายชมรมเราจะมีการนัดการไหว้ครูเพื่อให้ท่านได้ประสิทธิกับครูบาอาจารย์จริงๆกันด้วยเพราะนั้นตรงนี้เองเป็นราคาที่พิเศษอย่างยิ่งราคา 2,900 บาทท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้เลยในวันนี้เราจะไปเริ่มพร้อมๆกันในคลาสเรียนในวันที่1กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นฤกษ์ดีเราจะเริ่มเรียนกันวันนั้นวันที่1กุมภาพันธ์แต่สำหรับทุกๆท่านที่บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ล่ะอาจารย์อยากให้ช่วยมากกว่านี้ล่ะผมก็คุยกับทีมงานละคุยกับฝ่ายที่เตรียมข้อมูลเตรียมงานทุกอย่างแล้วโอเคเราทุบกันแบบสุดๆเลยถ้าท่านจองเรียนหรือว่าท่านลงทะเบียนก่อนวันที่1กุมภาพันธ์เราจะมีราคาแบบพิเศษให้ท่านแต่ก่อน1กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับถ้าท่านมาเจอคลิปนี้หลัง1กุมภาพันธ์ห้ามโกรธกันนะครับเพราะเนี่ยผมเพิ่งคุยเนี่ยอยู่หลังไมค์กันหมดเลยว่าจริงๆบอกว่าไม่ควรแต่ว่าโอเคเราอ้างสถานการณ์เพื่อให้ทุกคนได้ผลประโยชน์ตรงนี้แล้ววิชาก็ไม่เสียด้วยเพราะจริงๆมันมีค่าวิชาไม่อยากให้ทุกคนดูถูกวิชาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องค่าเรียนไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้ามันถูกเกินไปคนดูถูกวิชาเนี่ยมันก็ไม่ดีถึงครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดให้ผมมานะครับแต่ว่าในช่วงนี้เราบอกแล้วว่าให้ถึง1กุมภาพันธ์และถือโอกาสในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่มีปัญหาโควิดเข้ามาเท่านั้นจะเป็นราคาพิเศษที่สุดเพียง 1,999 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของโควิดเท่านั้นที่เราจะพอให้อะไรกับสังคมได้บ้างให้อะไรกับกัลยาณมิตรของเราผู้ติดตามแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube ทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าก่อน1กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับ